ตลอดสัปดาห์นี้เราได้เห็นความพยายามของรัฐบาลนะครับในการเร่งระบายข้าวค้างสต็อกเพื่อที่จะนำเงินไปจ่ายให้กับเกษตรกรที่เข้าโครงการรับจำนำข้าวแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งครับเราก็เห็นตัวแทนแล้วก็พยานของรัฐบาลเข้าไปชี้แจงต่อปปช.ในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวหลังจากที่ปปช.แจ้งข้อกล่าวหานายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้เป็นคิวของคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ครับต้องจับตาดูแล้วครับว่าการไปชี้แจงของคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลจะไปสอดคล้องกับเมื่อวานนี้หรือไม่ที่คุณยรรยงพวงราชไปชี้แจงไม่ธรรมดานะครับมีการหอบเอกสารกว่า 40 หน้าใช้เวลาในการชี้แจงกับปปช.นานร่วม 3 ชั่วโมงคุณที่คำพรครับพอไปดูในเอกสารที่คุณยรรยงเข้าไปชี้แจง 40 หน้า 3 ชั่วโมงมีอะไรที่พอจะหักล้างข้อกล่าวหาของปปช.ได้ไหมฮะ
คุณยรรยงเขา ค่อนข้างที่จะยืนยันนะฮะว่าโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลเนี่ยเป็นโครงการที่จำเป็นนะฮะและก็
ครับ
เป็นสัญญาประชาคม
ครับ
ที่ผูกพันไว้แล้วนะฮะหาเสียง ไว้กับประชาชนแล้วเพราะงั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำโครงการนี้และก็ พยายามย้ำว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะระงับยับยั้งโครงการนี้นะครับเพราะว่าเป็นสัญญาประชาคมที่ให้ไว้กับประชาชนและก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศออกมานะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็มีข้อน่าสังเกตอยู่เหมือนกันนะฮะว่าเพราะว่าทางปปช.ที่เขา กล่าวหาท่านนายกนี่นะฮะบอกว่า
ครับ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่ระงับยับยั้งโครงการที่ก่อให้เกิดความเสียหายนี่นะฮะ
ครับ
เขา ซึ่งโครงการนี้นะฮะ เขามองเห็นว่าโครงการนี้มีจุดรั่วไหลมากและก็ก่อให้เกิดความเสียหายต่องบประมาณแผ่นดินและทำไม
ครับ
นายกในฐานะที่ผู้มีอำนาจสูงสุดเนี่ยไม่ระงับโครงการนี้เสียนะฮะนี่คือ
ครับ
ข้อกล่าวหาของปปช.และถ้าดูจากคำให้การหรือว่าคำข้อสรุปของคุณยรรยงที่ไปพูดกับปปช.
ครับ
เนี่ยนะฮะบอกว่านายก ระงับยับยั้งไม่ได้เพราะว่าเป็นสัญญาประชาคมแล้ว คำถามก็คือว่า ถ้าเป็นสัญญาประชาคมอย่างนั้นคุณไปประกาศหาเสียงไว้แล้วแต่ว่า ในข้อกฎหมายล่ะมันจะมีสิ่งไหนที่เหนือกว่ากฎหมายเพราะงั้นทุกคนนี่นะฮะก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วและถ้าเกิดมองเห็นว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นนี่นะฮะ
ครับ ครับ
จะปล่อยให้ ถ้านายกนี่นะเป็นผู้บริหารของแบงค์หนึ่งนี่นะเห็นว่าลูกน้องมีเกิดการยักยอกทรัพย์แล้วก็ธนาคารเนี่ยจะต้องให้ธนาคารนี่เสียหายจนถึงขั้นล้มละลายก่อน
ครับ ครับ
จึงจะ มาสอบสวนบัญชีหรืออย่างไรใช่ไหมฮะ
ครับ จริงๆแล้วเท่าที่ฟังข้อมูลของคุณยรรยงเนี่ยเหมือนกับไปแก้ต่างแทนนายกรัฐมนตรีประเด็นคือ1คุณไปทำลายระบบกลไกการค้าข้าวในตลาดโลก
ครับ
2เป็นนโยบายประชานิยมเปิดช่องให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
3ทำให้ราคาข้าวไทยตกต่ำวันนี้คุณยรรยงไปชี้แจงแทนนายกหมดเลยนายกไม่ต้องพูดอะไรเลย
ครับอันนี้คือทางฝ่ายที่ พยานที่ท่านนายก
ครับ
ขอเพิ่มไปเนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะอธิบายในแนวทางนี้ว่าจำเป็นเพื่อถมระดับ ช่องว่างต่างๆยกระดับรายได้ของชาวนาแต่ว่าในแง่ของกลไกการตลาดนี่นะฮะเป็นที่ทราบกันอย่างชัดเจนว่าแน่นอนนะคุณซื้อคุณตั้งราคาสูงกว่าตลาดนำตลาดไปเยอะอย่างนี้เนี่ยกลไกตลาดมันทำงานไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณบอกว่า
ครับ ครับ
กลไกการค้าข้าว ตลาดไม่สมบูรณ์แน่นอนนะไม่มีใครเถียงคุณว่ากลไกตลาดไม่สมบูรณ์แต่ว่าการแทรกแซงโดยยกระดับราคาเช่นนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะยิ่งทำให้กลไกการค้าข้าวเนี่ยยิ่งพังลงมาใหญ่นะฮะเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
พอตั้งราคาสูงๆคุณซื้อข้าวทุกเม็ดไหลไปสู่คลังของรัฐบาลอย่างนี้เนี่ยฮะก็เวลาขายออกมาก็ลำบากเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ฮะพอขายออกมาเนี่ยราคาก็ตกต่ำ
ครับ ครับเราเห็นข้อมูลของคุณยรรยงพวงราชแล้ววันนี้แหละถึงคิวของคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลแนวทางในการไปชี้แจงเนี่ยจะคล้ายๆหรือว่าไปสอดประสานกับคุณยรรยงไหมฮะ
ก็ทำนองนี้เพราะว่าเป็นข้อมูลชุดเดียวกันก็คือมาจากกระทรวงพาณิชย์ว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการโครงการจำนำไปอย่างไรและก็มีการ
ครับ ครับ
ปิดช่องว่างในการ
ครับ
ทุจริตอย่างไรนะฮะ ได้สั่งการให้มีการตั้งกรรมการขึ้นมา ดูแลคลังสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
มีกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะ
โดยน้ำหนักของคุณยรรยงที่เป็นอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะสามารถที่จะให้ข้อมูลและมีน้ำหนักทำให้ปปช.สามารถที่จะเชื่อได้ไหมฮะ
ก็รับฟังฮะแต่ว่าปปช.เขาก็มีพยานหลักฐานก็คือว่าเขาไม่ได้รับฟังจากพยานของทางฝ่าย
ครับ
ที่นายก
ครับ
เรียกอย่างเดียวนี่นะฮะแต่ก็มีพยานแวดล้อมต่างๆแล้วก็มีเอกสารหลักฐานจากสตง.
ครับ
แล้วก็เขามี เจ้าหน้าที่ที่ลงไปพื้นที่ที่สอบสวนของเขาเองด้วยนะฮะของบช.เนี่ย
ครับ เพราะฉะนั้นคิว 18 นี้ก็ต้องเป็นคิวของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองที่ต้องไปชี้แจงกับปปช. แต่ว่ามีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในวันนี้แหละปปช.ก็จะมีการพิจารณาเพิ่มเติมว่าจะมีการสอบพยานเพิ่มตามที่นายกยิ่งลักษณ์ขอมาหรือไม่แนวโน้มเป็นไงครับคุณโอภาส
ก็ที่นายกขอนะครับเพิ่มเติมเนี่ยอีก4ปากเนี่ยก็ประกอบด้วยคุณเฉลิมอยู่บำรุง
ครับ
นะฮะแล้วก็คุณวรพงษ์ชีปีชา หรือพลตำรวจเอกธวัชบุญเฟื่องที่เป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคนใดคนหนึ่งก็ได้ แล้วคนที่3ก็คือคุณวรเทพวัฒนากร อีกคนหนึ่งก็เป็นนายกสภาวิชาชีพบัญชีแห่งประเทศไทย
ครับ
ก็คือ คือนายกเนี่ยพยายามจะมองว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ปฏิบัติ
อืม
ที่รู้จริงเกี่ยวกับเรื่องโครงการจำนำข้าวอย่างคุณเฉลิมเราจำกันได้สมัยที่เป็นรองนายกเนี่ยก็ได้รับการมอบหมายให้ไปปราบทุจริตอะไรเงี้ยนายกโดนกล่าวหาว่า
อืม
ละเว้นไม่ยับยั้งการทุจริตคือนายกพยายามจะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับการทุจริตเรื่องนี้เพราะว่าได้แบ่งให้รัฐมนตรีแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นข้าราชการอะไรเงี้ย
ครับ อืม
รับผิดชอบไปแล้วในเรื่องของการดูแลเรื่องจำนำข้าวทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นระดับนโยบายหรือระดับปฏิบัติอะไรเงี้ยครับนายกเป็นแค่ประธาน
ครับ ฮะ
กนช
ครับ
คณะกรรมการนโยบายข้าวแค่นั้นเองนะฮะ
แค่ปปช.อนุญาตไป3ปากก็ต้องใช้เวลาในการที่จะไปให้ข้อมูลนานร่วม2สัปดาห์ถ้าขยายเพิ่มเป็น11ปากขั้นตอนในการให้ข้อมูลจะต้องนานแค่ไหนครับคุณโอภาส
ถ้า 11 ปากให้ตามทั้งหมดที่ขอเนี่ยก็ คดีก็จะทอดยาวไปอีกนะครับ
อืม
ตอนนี้เราต้องรอดูว่า4ปากที่ขอเพิ่มจากที่ปปช.ให้มาแล้ว3ปากอย่างที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ย
ครับ
วันที่10นี้จะให้อยู่หรือเปล่าแต่ถ้าให้ทั้งหมดเนี่ยรับรองว่าคดีทอดยาวไปอาจจะถึงพฤษภาด้วยซ้ำไปครับเพราะว่า
อืม ครับ
พยานแต่ละคนก็อาจจะต้องอ้างเอกสารอะไรเพิ่มนะครับอย่างวันนี้อย่างเมื่อวานที่คุณยรรยงมาเนี่ยก็เห็นทราบว่ายื่นพยานเอกสารด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ากรรมการปปช.สอบปากคำตัวบุคคลที่เป็นพยานแล้วก็จบไป
อืม ครับ อืม ครับ
ยังต้องดูเอกสารที่ยื่นเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ ครับ
หลายคนก็เลยมองว่านี่อาจจะเป็นเจตนาของรัฐบาลต้องการที่จะซื้อเวลาออกไปต่อลมหายใจของคุณยิ่งลักษณ์ให้ยาวออกไปด้วย
ใช่ครับก็คือตอนนี้อย่างคุณสุเทพเองเขาก็มองสัญญาณในการที่จะชุมนุมใหญ่อีกครั้งเนี่ย
ครับ
ก็โยงกับ2เรื่องสำคัญก็คืออันหนึ่งก็คือเรื่องปปช.ที่พิจารณาคุณยิ่งลักษณ์เรื่องจำนำข้าวเนี่ยครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกรณีของคุณถวิลเปลี่ยนศรีอยู่ที่ว่าอะไรจะถึงก่อนอันนี้ก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งคือตอนนี้ถ้าจะคว่ำรัฐบาลหรือคว่ำนายกได้เนี่ยก็จะมาจาก2เรื่องนี้เป็นหลักนะครับที่กปส.เขารอสัญญาณอยู่ที่จะนำไปสู่อะไรของการตั้งรัฐาธิปัตย์อะไรที่เขา
ครับ ครับ อืม
คิดสูตรอยู่นะครับ
ครับเท่าที่คุณที่กำพรดูนโยบายของการรับจำนำข้าวในกระทรวงพาณิชย์นอกจากนายกจะเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติมีรองนายกที่ดูแลกระทรวงพาณิชย์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแล้วมีรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เข้ามาชี้แจงเป็นพยานสำคัญการขอเพิ่มพยานอีก11ปากเนี่ยข้อมูลมันจะแตกต่างกันไหมฮะ
คือถ้าดู ข้อมูลการชี้แจงที่ออกมาจากตั้งแต่ตัวท่านนายกเองก่อนหน้านี้นะฮะที่โพสต์
ครับ อืม ครับ
Facebook อะไรต่างๆนี่นะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมขอเพิ่มพยานต่างๆนี่นะฮะก็ ดูเหมือนว่าการต่อสู้ของท่านนายกเนี่ยนะ ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ก็จะเป็นชุดเดียวกันว่า
ครับ
เวลาน้อยเร่งรัดแต่ไม่ได้พูดถึงตัวโครงการจริงๆว่า
ครับ
มีความบกพร่องอย่างไร
ก็เลย
ตรงนั้นเป็นประเด็นที่ปปช.เขากำลัง ไต่สวนอยู่อย่างเข้มข้นนะเพราะว่ามันเกิดการทุจริตในขั้นตอนการขายข้าว
ครับ
G2G อย่างมากมายเนี่ยนะที่ วันสองวันที่ผ่านมาก็มีการสอบไปที่เอกชนที่ส่งเช็ค ให้กับ นายหน้านอมินีที่
ครับ
ขายข้าวให้กับรัฐบาลอยู่ตอนนี้
นะจริงๆข้อมูลก็หลากหลายทางนะทั้งจากสตง.ด้วยแต่มีประเด็นหนึ่งคือว่าในขั้นตอนของการก่อนที่มีการไปแจ้งข้อกล่าวหานายกปรากฏว่าทีมทนายเนี่ยพยายามที่จะพุ่งเป้าไปที่คุณวิชามหาคุณ
ใช่ครับ
อาจจะมองว่าคุณวิชาเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง
ใช่ครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย ทางทนายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยขอให้ตัดคุณวิชามหาคุณซึ่งเป็น องค์คณะไต่สวนเรื่องนี้ออกเลยโดยบอกว่า
ครับ
ชี้นำคือสืบเนื่องมาจากคุณวิชาไปพูดที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตแล้วก็ปาฐกถาด้วยนะฮะ
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ทนายคุณยิ่งลักษณ์มองว่าเป็นการชี้นำว่านายกผิดแล้วอะไรเงี้ย ก็จะขอให้ตัดออกแต่ว่าทางขอเรื่องนี้มา ถึง3รอบด้วยกันก็กรรมการปปช.ก็ยกคำร้องทั้ง3รอบเลยมองว่าคุณวิชาเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้เสีย ไม่มีเหตุโกรธเคืองกับนายกเป็นส่วนตัว
ครับ
นะครับทีนี้ทางทนายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาก็เตรียมที่จะ ฟ้องคุณวิชามหาคุณเนี่ยเป็นคดีหมิ่นประมาทในกรณีที่ไปพูดที่มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะนอกจากนี้เนี่ยก็จะฟ้องคดีอาญา กรรมการปปช.ด้วยว่าปฏิบัติหน้าที่มิชอบกรณีที่ไม่ยอมตัดคุณวิชาออกเนี่ยครับรวมทั้งกรณีที่ ขอพยานไป11ปากแต่ให้แค่3ปากครับ
ครับ ในแง่ของความพยายามทีมทนายขอให้มีการเปลี่ยนตัวคุณวิชามาแล้วถึง3ครั้งแต่สุดท้ายปปช.ก็ยกคำร้องจะกลายเป็นช่องโหว่ให้ทีมทนายเนี่ยใช้เป็นข้อต่อสู้กับการทำงานของปปช.ไหมฮะ
ก็จะเป็นช่องหนึ่งที่คือเหตุที่ขอให้ตัดเนี่ยเขาก็มองบอกว่า กรรมการเนี่ย ใช้ดุลพินิจ อย่างไม่สุจริตไม่ให้ความเป็นธรรมกับนายกนะครับ
มีธง
ครับ
ว่างั้น
ครับ
มีธงแล้วก็นายกก็จะพูดอยู่เสมอเรื่องนี้นะคุณยิ่งลักษณ์ก็จะบอกว่าขอให้ องค์กรอิสระที่ไต่สวนเรื่องนี้อยู่เนี่ยนะให้ปฏิบัติต่อตัวนายกเหมือนกับที่ปฏิบัติต่อนักการเมืองคนอื่น
ครับ
ครับ
หลายครั้งก่อนที่นายกจะให้พยานไปชี้แจงได้ออกมาโพสต์ใน Facebook เลยว่ากระบวนการในการตรวจสอบของปปช.ไม่ให้ความเป็นธรรมกับตัวเธอเลย
ใช่ครับก็คืออ้างหลายอย่างนะครับตอนแรกก็อ้างว่าขอเอกสารไปแต่ไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยนะครับทีนี้ปปช.เขาก็ชี้แจงว่า
ครับ
เอกสารเนี่ยมันให้ได้เฉพาะบางส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นเอกสารที่กล่าวหาว่า ทำผิดยังไงบ้างก็คุณก็แก้ไปตามนั้น แต่ว่าถ้าเอกสารที่เกี่ยวกับ พยานเนี่ยมันอาจจะให้ไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่ามาตอนหลังนายกก็จะมาอ้างว่าส่งเอกสารมาจำนวนมากเลย แต่ให้เวลาแค่3 วัน อ่านไม่ทันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ที่สุดแล้วคุณโอภาสประเมินว่าคดีที่ปปช.กำลังพิจารณาเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยจะไปแจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าจะไปชี้มูลนายกเอาช่วงไหนฮะ
ก็อย่างที่ว่าครับอยู่ที่ให้สอบพยานเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้าให้แค่3 ปากแล้วก็ไม่ให้อีกนะฮะก็คาดว่าปลายเมษาหรือต้นพฤษภาก็คงจะเห็นผล
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าให้ทั้ง11 ปากเนี่ยผมคิดว่าทอดยาวไปกว่านั้นครับ ครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือภาพรวมของคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวที่อยู่ในชั้นของปปช.นะครับวันนี้ต้องจับตาให้ดีนะครับว่าคุณนิวัฒน์ ธำรงบุญทรงไพศาลจะเอาเอกสารอะไรไปชี้แจงกับปปช.และที่สำคัญ 18 เมษายนก็เป็นคิวของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับจากนั้นทิศทางการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรต้องติดตามการทำงานของปปช.อย่างใกล้ชิดด้วยครับ